สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะเคป สวัสดีตอนเช้าต้อง
Guten Morgen ค่ะทุกๆคน
Guten Morgen แล้วประเทศที่เราจะไปเนี่ยยังใช้ภาษา Guten Morgen อยู่ไหม
แน่นอนเป็นต้นกำเนิดของภาษาเยอรมันก็คือประเทศเยอรมนี
เออโหไปในเมืองอะไรคะ
เมืองโคโลญค่ะทุกคน
โหเป็นเมืองโคโลนนี่คือแบบเป็นเมืองต้นกำเนิดหรือเปล่าเคปต้นตำรับของการทำโคโลญหรอ
ใช่ ใช่ดูจากชื่อเมืองแล้วก็คือเป็นต้นกำเนิดการทำน้ำหอมชนิดโคโลญนั่นเองทุกคืน
อ ม แล้วเราจะได้ไปเห็น น้ำหอมโคโลญจริงๆไหม
เราหวังว่าเราคงได้เห็นต้องได้เห็นสิเราไปถึงนั่นแล้ว
เออเนาะเนาะเนาะแล้วก็เห็นทั้งประวัติของน้ำหอมด้วยแล้วก็เราก็อาจจะไปช็อปน้ำหอมโคโลญกลับมาด้วยได้ไหม
อืม ใช่ ใช่แล้ว
โอเคเลิศมาก
ไหนๆถึงไปถึงถิ่นกำเนิดแล้วเราก็ต้องได้มีการซื้อเกิดขึ้นมีการลองเกิดขึ้นว่ากลิ่นไหนอะไรยังไงหอมเหมาะกับเรา
โอ้ยตื่นเต้นนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โคโลญนะคะ
ค่ะเจอกันค่ะ
ไปวิ่งวิ่ง ทันไหมตกเครื่องปะ ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะเคปเมือง
โคโลญค่ะ
ประเทศ
เยอรมนี
เยอรมนีนะคะครั้งแรกของเครปเนาะเป็นไงบ้าง
อ๋อประทับใจมาก
อืม
สวยงามเหมือนในที่เราหาข้อมูลมาเลยค่ะ
เนาะเนาะเนาะสวยมากเลยดูสิข้างหลังอะโดมสุดลูกหูลูกตาเลยภาษาอังกฤษนะคะเรียกเมืองนี้ว่าโคโลนนะคะแล้วก็ภาษาเยอรมันเรียกว่า
อู้ โคลน
เคิ ร์นออกเสียงเคิร์นนิดนึงใช่เพราะมันมีโอแล้วก็มีจุดๆเขาเรียกว่าโออุ่มเรานะคะเมืองนี้เนี่ยคือเป็นเมืองใหญ่อันดับสี่เลยนะเครป
เคิร์น ว้าว
ในเยอรมนีเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสี่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเมืองใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศเยอรมนีคือเมืองเบอร์ลินเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองเรียกว่าไงเป็นเมือง
อืม
capital city เนาะเป็นเมืองหลวงเนาะแล้วก็อันดับสองเครปรู้มาว่าที่ไหน
อืม ที่ไหนคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ฮัมบวร์ก
ใช่เราอยากไปแต่ทริปนี้เราไม่มีแต่เราต้องไปด้วยกันนะ
โอเคได้เลย
ใช่อันนี้คือฮัมบวร์กฮัมบวร์กนี่ใหญ่เป็นเมืองที่สองนะคะแล้วก็เมืองอันดับสามเนี่ยเราเคยไปแล้วอ๋อใช่เคยไปแล้วหลายครั้งแต่ว่าเครปอาจจะยังอันนี้ก็ต้องไปเหมือนกันคือเมืองมิวนิก
มิวนิกมุนมุนเคิน
มุนเคิน ใช่ ถ้าพูดถึงมิวนิกแล้วก็อยากไปใช่ไหม
อยากไป
อยากไปดูนักฟุตบอลไหม
อยากไปดูนักฟุตบอลอยากไปดู
ทีมบาวาเรียนอยากไปดูอะไรอีก
ใช่สโมสรฟุตบอลอยากไปดูก็เยอรมนีก็อยากไปที่หลายๆที่
เนาะแล้วก็ตอนนี้ค่ะก็เป็นที่อีกที่หนึ่งที่เราสองคนอยากจะมานะคะนั่นก็คือเมืองใหญ่อันดับสี่เมืองโคโลนั่นเองค่ะทุกคนค่ะดูสิคะความอลังการใหญ่โตของศาสนจักรแห่งนี้
อืม
อาเดาซิว่ามันชื่อว่าอะไรเครป
อือหือ มหาวิหาร
อือหือ
โคโลน
อ๋อถ้าเป็นภาษาไทยใช่ถูกต้องพระมหาวิหารโคโลนภาษาอังกฤษก็เป็น
อ่า
Cologne Cathedral ส่วนภาษาเยอรมันก็จะเรียกที่นี่ว่า Kölner Dom
ว้าวเคอร์เนเคอร์เนโดม
ใหญ่โตมาก Kölner Dom ใช่พูดภาษาเยอรมันเก่งนะเนี่ย
ก็เรียนมาเรียนมาหนึ่งคลาสแต่ก็คือลืมแล้วก็อ่ะความรู้วิชาส่งคืนครูไปแล้วอาจจะได้บ้างกรุบกริบทัดแนะนำตัวสวัสดีตอนเช้าอ่า
อื ม อ่ะได้อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะแล้วตอนนี้คุยกับแฟนภาษาอะไร เป็นหลักก็
ก็คุยภาษาอังกฤษ
อ๋ออังกฤษเป็นหลัก
คุยบ้างภาษาอังกฤษคุย
อยาก อยากเห็นแล้วอ่ะ หลายๆคนคงอยากจะเห็นแล้วล่ะแฟนพี่เครป
<laughs>
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเดินเล่นกันในโอทาวเนาะเครปเนาะแล้วเครปอยากขึ้นไปข้างบนไหมล่ะนู่นนู่นนู่นมันขึ้นได้นะเครป
ใช่ ขึ้นได้เหรอน่าตื่นเต้นนะ
โอ้ขึ้นได้ขึ้นได
คืออยากเห็นข้างในจังเลยว่าความโอ่อ่าความยิ่งใหญ่ของศาสนาจักรเป็นยังไง
้ อืมอืมโอ้อันนี้คือใหญ่ติด top ห้าเลยของยุโรปอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่เมื่อยเราอาจจะดูทุกคนเนี่ยขึ้นไปชมวิวจากยอดโดมแต่คิดว่าน่าจะเมื่อย
ไปกันค่ะ ข้างบนด้วยเหรอ
ขึ้นได้นะ ขึ้นได้นะเมื่อกี้ทำข้อมูลมาแล้วเบื้องต้นนะเขาบอกว่าโดมทางซ้ายที่ตะวันตกทางซ้ายน่ะสามารถขึ้นได้ฟรีด้วยเครป
อืม
แต่ว่ากำลังขาเรานั้นไซส์
นั้นไซส์
นั้นไซส์
ก็อาจจะ
หิมะมาเมื่อวานนี้
ก็ปวดขา <chuckles>
<laughs> สกีมาเมื่อวานเมื่อวานนี้ด้วยใช่ขาลากมากค่ะแล้วก็มาถึงโคโลนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นไปเมาส์มอยไปเดี๋ยวเอาเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังนั้นก็ต้องติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเครปเนี่ย
ขาลาก
เป็นตัวแม่นะทำงานเกี่ยวกับ
เครื่องสำอาง
เรื่องของเอ่อวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้
อ่า
expert คนนี้พาเราไปรู้จัก
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยดีกว่า
อ๋อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยโอเคเนาะเนาะเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบว่าข้อมูลไม่ครบเดี๋ยวโดนสาบอีกโอเค
อืม ใช่ บางที
ก็จะเป็นที่มาที่ไปของน้ำหอมแล้วก็ของโคโลนเมืองนี้นั่นเองเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องฝากเครปด้วยนะคะคลิปหน้าเครปถ่ายคนเดียวเลยไหมถือกล้องถ่ายคนเดียวเลยได้ไหม
ก็เกรงใจเจ้าของช่อง <chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคปาเครปงั้นเราก็ไปเดินข้างในนะคะแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชื่นชมความสวยงามของโบสถ์โกธิกอันแสนยิ่งใหญ่แห่งนี้โคโลนชาเดรอนั่นเองค่ะ
ว้าว
ใช่แล้วที่นี่เขาเป็นคริสต์นิกายอะไรอ่ะ
เป็นนิกายโรมันคาทอลิกค่ะเครปแล้วเครปรู้ไหมว่าข้างในอ่ะมันคล้ายๆกันกับมิลานนะแต่เครปยังไม่เคยไปใช่ไหมเนี่ยถ้าข้างในอ่ะมิลานจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่านานนมมาแล้วนะเครปเขาเคยเอาหีบศพทองคำจากเมืองมิลานมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ที่เราเห็นกันตรงนั้นไง
อ๋อ ใช่ใช่ อืม
เออและองค์ข้างนอกเนี่ยเป็นองค์จำลองแต่ว่าข้างในนั้นน่ะคือเราต้องเข้าไปได้เฉพาะวันที่มีพิธีสำคัญ
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วที่นี่นะออกแบบมหาวิหารได้แบบโกธิกโอ้โหคือแบบสวยงามนะข้างนอกอะเนาะแต่ข้างในคือเราอาจจะไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าก็
อ๋อเขาเขาดูดูใหม่เนาะ
แต่ว่าเขาดูใหม่อยู่ใช่สาเหตุที่เขาดูใหม่
เออ อาจจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ตลอดเวลา
เออ
แล้วก็อ๋อที่บอกว่าเขาไม่รบสงครามใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเคถูกต้องเลยก็คือว่าที่นี่เนี่ยคือเมืองโคโลนต้องพูดได้ว่า
อ๋อ
โดนระเบิดราบเป็นหน้ากลองเลยนะแต่ว่า
เออ
จุดเนี้ยเป็นจุดที่โดนระเบิดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้โดนทั้งหมดดังนั้นคือที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นการก่อสร้างแบบที่ยังค่อนข้างใหม่อยู่ก็คือแบบ
เออ
จริงๆแล้วเขาก็ทำแบบเลียนแบบของเดิมขึ้นมานั่นแหละแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นที่เครปเห็นกับชาเห็นตอนเนี้ยมันเลยยังค่อนข้างที่จะดูใหม่อยู่นั่นเองเครป
อืมเข้าใจละ
แต่ที่เนี่ยสำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คถูกปะ
ใช่เป็นแลนด์มาร์ค
เออใครมาแบบโคโลนะก็ต้องอยากจะมาเห็นที่นี่เพราะที่เป็นแลนด์มาร์คแบบสำคัญเลย แล้วยังได้ World Heritage ด้วยนะ
อ
เคืรป
ม เรามาเยี่ยมชมเมืองมรดกโลก
ใช่เรามาเยี่ยมชมเมืองมรดกโลก เป็นสถานที่เก่าแก่และศาสนสถานอันสำคัญของคริสตศาสนิกชนในยุโรปด้วย
แต่ด้วยด้วยการที่เป็นนิกายนี้ต่างคือขลังดูทุกคนดูเคร่งกับศาสนาเนาะ
อืมใช่ใช่เมื่อกี้ชาใส่หมวกใช่ไหมก็หน้าประตูก็จะมีคนบอกว่าแบบได้โปรดถอดหมวกออกนะอะไรเงี้ยเออใช่เครปเนี่ยเป็น
เออ ใช่ อืม
Miss Universe เครปมีมงกุฎเครปมาเที่ยวที่นี่เครปก็ต้องเอามงกุฎเครปออกก่อนนะ
ต้องถอดออก
ถอดออกก่อน
ต้องวางลง
อ๋อ <laughs> และไม่ไกลจากโดม
อือหือ
เป็น นี่เลยค่ะร้านโคโลนนะคะ จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นร้านของฝากเนาะไม่น่าจะใช่ร้าน origi แล้วล่ะ
ร้านของฝาก ค่ะ
เออแต่ว่าเครปเนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่าเป็น cosmetic science นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับเนาะวิทยาศาสตร์
อืม
เกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย ก็เครปจะมีความรู้เยอะเลย
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อาจจะเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากกัน คือเมื่อกี้แมวแอบถามแล้วล่ะว่าเครปรู้ไหมว่าทำไมมันต้องเป็นเมืองโคโลน แล้วทำไมโคโลนที่นี่มันต้องเป็นหมายเลข สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งใช่ไหม สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเอออ่ะทำไมเครป
ใช่ ใช่
อุ้ยน้องหมาอุ้ยทำไมอะเครป
ก็อย่างที่เราพอทราบกันว่าน้ำหอมนั้นมีการจัดจำแนกตามประเภทของความเข้มข้นของน้ำหอมที่ใช้
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่
มันมีอะไรบ้างนะ
ซึ่ง เอ่อก็จะมีถ้าถ้าความเข้มข้นต่ำที่สุดก็จะเป็นเอ่อ Eau Fraîche
Eau Fraîche อ่า
เอ่อ Eau Fraîche
Eau Fraîche
ถ้าความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเอ่อ Eau de Cologne
อ๋อก็คือตัวนี้เลย Eau de Cologne อือหือ
ตัวนี้ Eau de Cologne แล้วถ้ามากขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Eau de Toilette หรือ
Eau de Toilette
Eau de Toilette นั่นเอง
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยิน Eau de Toilette แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ
ใช่
เป็น
Eau de Parfum
อ๋ออันนี้คือรู้อันนี้คือรู้จัก
แล้วสุดท้ายอีกก็จะเป็น Perfume
อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งจะมี
อ๋อมีห้า step
ใช้ความเข้มข้นต่ำจนถึงสูงสุดดังนั้นดังนั้นการติดทนบนผิวหรือบนร่างกายเราก็จะเข้มข้นเอ่อยาวนานแตกต่างกันไปอ่า
โอ้ อืมอ๋อถึงว่าแหละบางคนเลือกน้ำหอมว่าแบบทำไมมันอยู่แป๊บเดียวทำไมฉีด่แล้วมันแป๊บเดียวบางคนก็คือแบบฉีดติดเป็นวันสองวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช ใช่
อ๋อ
แล้วถามว่าทำไมถึงต้องเป็น สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
นั่นก็คือเลขที่ตั้ง
อ
ขอืงบ้านของคนที่ทำน้ำหอมตัวนี้ออกมา
ม อ๋อคือ original เลย
original ออกมา
บ้านเลขที่เขาคือบ้านเลขที่สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ใช่แล้ว
โอ้โหเครป
นี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อธิบายให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันให้ให้เข้าใจกันได้ง่ายๆค่ะ
ลดมากเลยนะ เก๋มากเคคือเก๋มากเลยอะคือคือแบบมีความรู้รอบตัวนะเนี่ยทำงานด้านนี้ด้วยอะแล้วสมมติว่าคือแบบอย่างอย่างเมื่อกี้เราพูดเรื่องน้ำหอมเนาะคืออะเคฟเนี่ยมีน้ำหอมในดวงใจไหมแบบเครปเนี่ยแบบคงต้องมีหลายตัวแหละแต่ว่า
อ่า อ่า
มีตัวไหนบ้างที่ชอบเป็นพิเศษแล้วทำไมถึงชอบอะ
อ่าเอ่อถ้าที่ชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นน้ำหอมเอ่อ Jo Malone ก็จะเป็น Eau de Cologne เหมือนกัน
อืม อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
เอ่อก็คือ
อย่าบอกว่ากลิ่นเดียวกัน
ใช่ English Pear and Freesia
English Pear โอ้ English Pear หอมเนาะเบา
ก็คือเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็ รู้สึกว่าเข้ากับคนอื่น เข้ากับเราได้ง่ายแล้วก็เป็นมิตรต่อคนรอบข้างด้วยเออ
ๆอือหืออือหือเป็น Eau de Cologne
Eau de Cologne เหมือนกัน
แล้วแล้วมีแบบ Eau de Parfum ไหมที่แบบที่ชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นคนที่แบบข้างข้างข้างใครน้ำหอมแล้วมีหลายกลิ่นมากที่ชอบเออก็จะมีเอออาจจะเป็น Chloé
อ๋อ
Chloé Bleu Cream ในตำนาน
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้สีสีอ่าฮะเอาตัวนั้นสอง
อ่าที่ที่สาวๆชอบฉีดกันใช่
หอมเลยหอมละมุน
อ่าใช่หรือเป็นของ Chanel
อือหือ
Chanel Mademoiselle
โอ้โหมาเมอร์เซล
อาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ แต่ก็คืออ่าให้เข้าใจว่าเออหลายคนอาจออกเสียงแบบนี้
โอ้โห อ่าอ่าอ่าชาแนลมาเมอร์เซล
อ่า อ่า ใช่หรือจะเป็น Chanel Chance
อือหืออ่าฮะชาแนลชองโอ้หอมเยอะเลย
สีชมพู ใช่ ก็ก็มีหลายตัวค่ะ
อืม
อ่าแล้วชาล่ะ
น้ำหอมเหรอ
แล้วอืม
ก็เมื่อกี้เหมือนเคฟเนาะก็คือชอบ English Pearl ไปแล้วนะคะก็เหมือนกันแล้วเป็น
อ่า
Eau de Cologne ออกแบบเบาๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบแบบน้ำหอมเบาๆอ่อนๆนะก็สามารถที่จะไป
ใช่ เออเหมือนกัน
หาซื้อมาได้แล้วก็ติดทนนานด้วยนะ
ใช
เออเป็นโคโลญแต่รู้สึกว่าติดทนนานมากนะคะแล้วก็ถ้าเป็น
่
perfume หรอนี่ชอบ Miss Dior
อ๋อมิเซียเออนี่ก็ชอบคือเราชอบหลายกลิ่นมาก
เออเออเออ นี่ชอบ Miss Dior ก็คือแบบว่ามันมันก็ติดทนนะติดทนเลยแล้วก็อีกอันนึงเลยคืออ่า
อืม
Poison
พอยซ่าออย
ก็ยังเป็นของ
ดีออ
Dior อยู่ใช่เป็นสาวก Dior ทีนี้คือชื่นชอบแล้วถ้าสมมติว่าพี่ๆน้องๆทางบ้านเขาอยากจะให้เคปแนะนำน้ำหอมอ่ะมันอาจจะยากแหละการแนะนำน้ำหอมการแนะนำเครื่องสำอางเนี่ยมันอาจจะยากแหละถ้าเกิดว่าแบบให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแนะนำน้ำหอมอย่างเงี้ย
อืม อืม
Eau de Cologne Eau de Toilette อะไรเงี้ยเคปคิดว่าเคปจะแบบมีข้อแนะนำยังไงแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าข้อแนะนำอย่างแรกคือเราต้องไปลองฉีดลงบนตัวเองเราทิ้งไว้ว่ากลิ่นที่ติดอยู่บนร่างกายของเรานั้นน่ะ
อือหือ
ถ้าทิ้งไว้แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะหอมอยู่ไหมคือน้ำหอมเองเขาก็จะมีความซับซ้อนของกลิ่น
อ่าอ่า อือหืออือหือ
กลิ่นที่เราได้กลิ่นตอนแรกกับกลิ่นที่ทิ้งไว้สักครู่หรือกลิ่นที่ทิ้งไว้ทั้งวัน
อื มอืมอืม
เออมันจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตามแบบการ create กลิ่นนั้นๆนะคะอือฮะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาฝากกั่นถ้าจะเลือกน้ำหอมก็ต้องฉีดก่อนทิ้งไว้
ใช ใช่ ใช่คือบางคนอาจจะชอบตอนที่แบบ ครั้งแรกเราฉีดแต่ทิ้งไว้สักครู่กลิ่นมันจะเปลี่ยนไปค่ะ
อืม
เออเพราะว่ามันอาจจะไปผสมกับกลิ่นของเรา
อือฮะ
ก็ก็จะเป็นการเป็นกลิ่นใหม่บางคนคือ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์อ่าบางคนอย่างอย่างน้ำหอมโจมาโลนที่เราใช้กันเนี่ยค่ะมันสามารถฉีดสองกลิ่นสามกลิ่นผสมกันไปได้เลยแล้วน้ำหอมก็จะ mix กัน
อ่าฮะอ่าฮะ อืม แล้วก็จะเป็นกลิ่นใหม่
ใช่ ก็จะเป็นกลิ่นใหม่
อืมอันนี้ก็เป็น
ก็เป็นเทคนิคใช่
อันนี้เป็นเทคนิคนะคะที่เคเอามาแชร์นะคะส่วนตอนนี้นะคะเคปก็ไปค่ะเคปห้าหกเจ็ดแปด ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ Outer Markt
อ่าฮะ
Outer แปลว่า
Outer แปลว่าแปลว่าอะไรคะ
เก่าแก่
อ๋อเก่าแก่
แล้ว Markt ล่ะ Markt
Market ไหม
ถูกต้องเครป
อ๋อ
เรียนภาษาเยอรมันคอร์สเดียวจริงเหรอเนี่ย
จริงเจ้า
เก่งแต่เก่งว่าเจ้าใช่ค่ะมันจะเป็นลานแบบเป็นลานที่แบบว่าในโบราณอ่ะเป็นตลาดเก่าที่แบบว่าเขาจะเอาของมาแบกับดินขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเห็นใช่ไหมแบบว่าพวกตลาดนัด
<laughs> อ่าฮะ อืม อืม
ยุโรปอ่ะเออน่ะประมาณนั้นเลย
ขายของ antique เนี่ยเหรอขาย
ใช่ของอันทีแล้วก็ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็จะเอา
คือผักสวนครัวผลไม้
ของพืชผักสวนครัวผลไม้ต่างๆมาขายใช่ใช่ที่เป็นลังๆอ่ะ
อ๋อที่ใน
นั่นแหละคือ
ที่ในในในซีรีส์ในหนังอืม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 
อืมอืมอืมเนาะที่เราจะเห็นในซีรีส์ในหนังนะคะแล้วก็จากตรงเอ่อ Altmarkt เนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยๆตอนนี้เบื้องหน้าของเราคือแม่น้ำแม่น้ำไรน์เอ๊ะจะเป็นแม่น้ำที่
ไร
น้ำที่ตอนนั้นอะที่เราไปเห็นที่ไรฟอร์
ใช่เลยได้ไหม
ไหลมา ไหลมาตรงนี้เลยนะ
หรอ
ใช่เคฟ
นี่คือเราเดินตามกระแสสายน้ำหรอ
ถูกต้องถูกต้องเราเดินตามกระแส เราล่องตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็เอ่ออีกเมืองหนึ่งที่เราจะไปเมืองต่อไปก็เป็นเมืองที่แบบเป็นที่ราบลุ่มราบแม่น้ำเหมือนกัน
แล้วก็มีมีแม่น้ำไหม
มีแม่น้ำอีกแล้วแม่น้ำก็ชื่อว่าแม่น้ำไร
ไร
<laughs> ใช่ค่ะงั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะปิดทริปกันตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะแมวกับเครปนะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองดุสเซลดอร์ฟ
โอเค
อันนั้นก็เป็นครั้งแรกของเครปไหม
ครั้งแรกทุกเมืองค่ะ
จะบอกว่าดุสเซลดอร์ฟเนี่ยจริงๆแล้วอะเมืองเก่าเนี่ยก็สวยแหละแต่ว่าอาจจะสู้ที่นี่ยังไม่ได้แต่ที่ประจักษ์แล้วก็ตรึงตราตรึงใจของชานั้นก็คืออะไรรู้ไหมคะเครป
อะไรคะ
ก็คืออาหาร
อ๋อ
<laughs> ของกินค่ะเครปของกิน
ของมันแน่เนาะ
ของมันแน่อยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมใกล้ๆสถานีรถไฟดุสเซลดอร์ฟอ่ะจะมี ร้านเอ่อขายไส้กรอกคือเยอรมันเนี่ยขึ้นชื่อเออไส้กรอกเยอรมันแล้วซอสเผ็ดมากอร่อยมาก
อ่าเออเออเออ ต้องไปชิม
ต้องไปชิมแล้วก็มีร้านอาหารไทยที่จะแนะนำเครปไปด้วยเพราะเป็นร้านอาหารไทยที่อร่อยอร่อยแบบสุดๆไปเลยแล้วก็สวยมากตาแตก
ว้าว
พูดแล้วหิวแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
หิวไหมแต่จริงๆแล้วเราสองคนหิวตลอดเวลานะ
หิว หิวตลอดเวลากินตลอดเวลา
<laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่ดุสเซลดอร์ฟนะคะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบา ย